สวัสดีครับผมก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับก็มาอยู่ในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับวันนี้เป็นวันอัปเดต patch ของ ROM นะครับวันที่ 28 นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็มาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับ เรามาดูที่อย่างแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับอย่างแรกครับที่ มีเพิ่มเข้ามาใน patch ใหม่ครับก็คือในส่วนของ เควสนะครับเป็น quest ของ Seven Royal นะครับ ที่มันให้ทำต่อจาก patch ที่แล้วนะครับเข้าไปที่ quest manual นะครับแล้วก็เลือกไปที่ Adventure Chapter นะครับแล้วก็ไปที่ CS5 นะนี่ครับ Day 3 มันมาละของ Seven Royal เนาะเราสามารถที่จะทำการกด Go ครับแล้วก็ ทำ quest หลักนะครับของ Seven Royal ได้ต่อนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมในส่วน ของอย่างที่ 2 กันบ้างที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่างที่ 2 ให้เรากดไปที่นี่ครับตรงมอนะแล้วก็มันจะมี Instant นะครับเราสามารถที่จะกดไอคอนตรงนี้นะครับแล้วเราสามารถที่จะลงดันได้เลยนะเลือกจะลงดันไหนก็ได้นะครับ นี่ฮะมีทั้งดันคอมมานโดนะครับดันใหม่นะฮะ นี่ครับหรือ Corridor ก็ได้หรือธนาทอสก็ได้นะ ริมเฮมก็มีนะครับแล้วก็ Battle Cake ก็มี Oracle Dungeon ก็มีนะฮะสุดท้ายก็เป็น Inlet Tower 100 ชั้นนะครับเราสามารถที่จะกดเลือกนะครับแล้วกด Challenge ได้เลยนะ สร้างทีมนะครับ แล้วก็เข้าไป Challenge ได้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะก็ดูรายละเอียดได้นะครับเราไม่ต้องไปตามเมืองแล้วเราสามารถกดที่ไอคอนได้เลยมันจะลงดันนะครับเป็นไอ key เป็น key item ลัดนะครับ เป็นไอคอนลัดง่ายๆเลยนะฮะเราสามารถที่จะลงดันได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเดินไปนะฮะ ถัดไปนะครับก็จะมีในส่วนของ ไอเทมนะครับ Cake Battle นะ มันจะมีการเพิ่มนะครับ แบบแปลนมานะครับนี่คืออย่างที่3เนาะแต่ว่าในนี้น่าจะเป็นอาจจะต้องรอรีสัปดาห์หน้าก่อนนะ ถึงจะมีนะครับ เพราะว่าส่วนของเซิร์ฟ test เซิร์ฟจีเนี่ยมันมีในส่วนของแบบแปลน เข้ามานะครับในส่วนของไอเทม Cake Defense นะให้เราแลกได้นะครับ ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวลองมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ต่อไปนะครับเราไปดูอย่างที่ 4 กันบ้างนะฮะ อย่างที่ 4 เนี่ยก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับ100 ชั้นนะ มันจะเป็นการเข้าร่วมนะครับ100ชั้นแบบใหม่ มันจะแบ่งเป็นกรุ๊ปๆไปนะครับ1ถึง10 11ถึง20นะครับอย่างเงี้ย21ถึง30อะไรวะนะครับ มีอยู่ 10กรุ๊ปนะครับ กรุ๊ปละ10 ด่านเนาะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวในส่วนของ รายละเอียดของ Endless Tower กันอีกทีนึงนะฮะ ก่อนจะเข้าไปเล่นนะครับ ก็ทำการกดสร้างทีมก่อนแล้วกด Let's go ได้เลยนะฮะ มันก็จะพาเราไปที่ Endless Tower ได้เลยครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของ map ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะลงดันได้เลยนะครับ Endless Tower ครับ ปรับเปลี่ยนไปนะ อย่างที่ 4 นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อย่างที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ map นะครับ Soul Hunting Ground นะครับ อันนี้จะมีการเพิ่มราชวงศ์เข้ามานะครับ ก็ไปที่ Source Monument ได้เลยนะครับ เดิมทีเรามี 3 ราชวงศ์เนาะ มี High มี Narius กับ Richard เนาะ อันนี้มันจะเพิ่ม Water มานะครับ นี่ครับ เป็น ราชวงศ์ที่ 4 นะ เป็น Hard Desert นะครับผม แล้วก็จะมี George นะครับ มี Wagner นะครับ มี Lugenberg นะครับ ในส่วนของราชวงศ์นะครับ แต่ละราชวงศ์ก็จะมี buff นะฮะ ให้เราทำการใช้ Secret File นะครับ เอกสารลับในการปลด แล้วก็ทำ quest Shadow นะครับ Puzzle เนาะ ในส่วนของ Water เนี่ยก็จะเป็น Hard Desert นะครับ นี่ครับ ก็จะมีในส่วนของเพิ่ม Damage นะครับ แล้วก็ Cast Delay Time นะครับ ส่วนของ George เนี่ยก็จะเป็นในการปลดล็อกนะครับไอเทมนะ 4%นะครับ ถ้าเป็น step 2เนี่ยก็จะ Damage กับ M Damage เพิ่มขึ้น 15%นะครับ step 3เนี่ยจะได้ Ignore M Def กับ Ignore Def นะ 30% step 4ก็ drop ของ 4%นะครับ ต่อมาอีกราชวงศ์หนึ่งวักเนอร์นะครับ ก็ step แรกจะเป็นการปลดล็อกเลือดนะครับกับ SP นะครับอย่างละ 20%แล้วก็ step 2เนี่ยได้ stat บวก 10 ทุกอย่าง step 3ก็ drop ของ 14%นะฮะ สุดท้ายเป็นลูเกนเบิร์กนะครับ อันนี้เขาจะ drop ในส่วนของนี่ครับ การ์ดนะ 5%นะ normal monster card แล้วก็มีเซนีเพิ่มขึ้น 5%นะครับ แล้วก็ปลดล็อกพวกไอเทม drop 4%นะ ก็มาทำกันได้นะครับ เราไปดูอย่างที่ 6 กันบ้างนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ อันดับที่ 6 เนี่ยก็ให้เราไปที่ชุดนะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนชุดนะครับ กลับไปกลับมานะครับของคลาสเราได้นะ เราสามารถกลับไปใส่ชุดเดิมได้โดยกดกระเป๋าสีแดงนะครับ มันจะมีให้เราเลือกตั้งแต่ อาชีพแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดผู้ชายนะ ถ้าถัดตกมาเนี่ยมันจะเป็นชุดผู้หญิงนะครับ ก็มีตั้งแต่คลาสแรกเลย ยันคลาสสุดท้ายนะ นี่ครับสามารถปรับเปลี่ยนเป็นชุดเก่าได้นะ นี่ประมาณนี้นะครับ เท่ดี บางทีแบบเราก็อยากกลับไปใส่ชุดเดิมบ้างอะไรอย่างนี้นะ ตัวเกมเขาก็พัฒนามาให้เราทำการเปลี่ยนกลับไปชุดเก่าได้นะครับ อ่ะ ต่อมาครับ ต่อไปครับอย่างที่ 7 นะ ก็ให้เราไปที่พอนเทล่านะครับ พอเรามาถึง Prontera แล้วนะครับ ก็ให้ไปตรง ที่ King Polling นะครับ ที่ไปทำการ์ดนะ ก็มีการ์ดเข้ามาใหม่ 2 ใบครับ เป็นการ์ดดาวนะ กดไปที่ craft นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นการ์ด เดี๋ยวเลื่อนลงมานะฮะ อีกนิดหนึ่งเดี๋ยวผมไล่ให้ดู ผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมจำรูปได้อย่าเป็นหนึ่ง นิดหนึ่งครับ เนี่ยน่าจะละ อันนี้ไง Wake Puppet ดาวนะครับ นี่ แล้วก็อีกอันหนึงเป็น Desert Wolf นะครับ อันนี้จะได้ stat บวก3ทุกอย่าง แล้วก็ damage ต่อกึ่งมนุษย์ 3%แล้วก็ ลด damage ที่โจมตีจากกึ่งมนุษย์ลง 3%นะครับ นี่ประมาณนี้นะ ตัวการ์ดก็เป็นการ์ด accessory นะ ประมาณนี้ ใช้การ์ดไอ้นั่น 15 ใบนะ แล้วก็ Gem Dust นะครับ ต่อมาเป็น Desert Wolf นะครับ ดาวนะ ก็ทำ damage ต่อ ขนาดเล็ก 25%นะครับ ATK บวก15 แล้วก็ ตี mini MVP แรงขึ้น 5%ด้วยนะครับ ก็ดีเหมือนกันใช้ 15 ใบนะ แล้วก็ Gem Dust ถึง 2,000 นะ โอเค เนื้อหาสุดท้ายนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็เป็นดันคอมมานโดใหม่นะ ก็จะเพิ่มในส่วนของระดับความยากนะครับ Epic Spirit นะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็น Novice นะ ของที่ได้ก็จะประมาณนี้นะ มันจะได้เป็นจิ๊กซอว์แล้วก็ไอเทมนะครับ แบบสุ่มนะ ก็จะเป็นไอเทมที่มันเลือกอันนั้นไม่ได้เนาะ นี่ครับ ประมาณนี้นะ มีทั้ง นี่ครับ อันที่ 2 เป็น Warrior นะ ระดับ 2 นะครับ จะ drop เหรียญสีชมพูด้วยเอาไว้แลกของนะครับ ที่กล่องสมบัตินะ แล้วก็หีบเปิดสมบัตินะครับ เลือกได้ด้วยนะฮะ ส่วน step สุดท้ายนี่เป็น ระดับยากสุดเลยนะฮะ นี่ครับ จะ drop ของแบบนี้แล้วก็ จะมีในส่วนของไอเทมข้างล่าง 3 ชิ้นด้วยนะครับ เป็น Abyssal Walker นะครับ น่าจะเป็นสัตว์ขี่นะ ประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะ เป็น headwear นะครับ อันนี้จะเป็น damage นะครับ ต่อธาตุไฟแรงขึ้น 12%แล้วก็ลด damage ธาตุไฟ 12%นะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น Magma Bubble นะครับ เป็นน่าจะเป็นส่วนหลังนะอันนี้มันจะโจมตี Formless นะครับ แรงขึ้น 10%แล้วก็โดน damage ของ Formless ลดลง 10%นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหาที่เพิ่มเข้ามาใน patch ใหม่นะก็ก่อนจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ